สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกับรายการ Baby Talk กันนะคะ ใครว่าเลี้ยงลูกง่ายหรือยากสำหรับมีบี้คิดว่ามันเป็นการยากมากในการเลี้ยงลูกในยุคปัจจุบันนะคะ ด้วยสภาพแวดล้อมของเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไปเสมอ แล้วก็ความยากที่ยากขึ้นเรื่อยๆ พ่อแม่ต้องใช้เวลาในการหาเงินมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกแทบเป็นไปไม่ได้ การที่เราให้ ปู่ย่าตายายอากงอาม่าช่วยเลี้ยงลูกมีเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเล็กลงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เขาเรียกว่าความห่างเหินในครอบครัวเยอะขึ้นมากๆ วันนี้มีบี้ต้องขอขอบคุณบทความดีๆนะคะ จาก Starfish Lab ค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยความรักอะค่ะ มันเป็นข้อสำคัญข้อหนึ่งที่ระหว่างความเอาใจใส่ที่ทำให้เขารับรู้สึกได้เนี่ย ข้อนี้สำคัญยังไง มันจะทำให้ลูกๆของเราอะค่ะ รู้สึกถึงความปลอดภัย รู้สึกถึงความอบอุ่นที่มี มันเป็นเขาเรียกว่าขอบเขตที่ทำให้เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาหันมาเนี่ย เขามีพ่อกับแม่ที่อยู่เคียงข้างกายเขา ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจใน แล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะดำเนินชีวิต แล้วก็เติบโตขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆค่ะ เด็กๆอะค่ะ เวลาที่เราโตขึ้นมาเราจะเห็นถึงความถนัดที่แตกต่างกัน เด็กก็มีมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นความถนัดเนี่ยก็มีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวบี้แล้วก็ผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะ คือการหาจุดแข็งของเด็กๆนะคะว่าเขามีข้อดีหรือเขามีความถนัด มีความไม่ถนัดในด้านอะไรบ้าง แล้วความถนัดที่เราสามารถมองเห็นปุ๊บ เราค่อยๆเอาไปขยายค่ะ แล้วเราค่อยๆเหมือนเขาเรียกว่าใส่แล้วก็ทุ่มเทให้เขาสร้างความมั่นใจให้เขาเพื่อไปถึงจุด ที่เขาจะประสบความสำเร็จ แล้วเวลาเขาเรียกว่าทางเดินตลอดทางค่ะ ถ้าเขาอะค่ะมีความล้มเหลว อย่าไปว่าเขานะคะ หรือว่าอย่าไปดุเขา สิ่งที่เขาเจอความล้มเหลวอะมันมีข้อดีอยู่ในนั้นค่ะ เพียงแต่เราค่อยๆอธิบาย เราให้กำลังใจเขาค่ะ เราให้แง่คิดให้เขาค่อยๆมองเห็นว่า จากตรงนี้นะ กว่าที่เราอะไม่มีใครอะประสบความสำเร็จเลยตั้งแต่ครั้งแรก เราต้องผ่านการฝึกฝน เราต้องผ่านการเรียนรู้ แล้วเราก็ต้องผ่านการฝึกซ้อม ทำให้เราอะที่จะสามารถเอาชนะสิ่งต่างๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือกำลังใจของเราเนี่ยแหละค่ะ ด้วยการที่พ่อแม่ณปัจจุบันค่ะ เริ่มทำงานนอกบ้านกันเยอะ การสื่อสารบางครั้งเนี่ยค่ะ มันทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาสื่อสารกันในบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดมีโอกาสจริงๆ บีบี้อยากให้เราเนี่ยค่ะ มีเวลาสื่อสารกับลูกๆมากขึ้น เพราะว่าเราจะมีเวลาในการคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตประจำวันของเด็กๆบ้าง หรือว่าเราอาจจะสามารถเล่าในสิ่งที่เราไปเจอมา เพื่อลดปัญหาเขาเรียกว่าเหมือนการไม่มีเวลาให้กันนะคะ แล้วมันจะทำให้เราค่อยๆเข้าใจกันซึ่งกันมากขึ้น แล้วอย่าไปขัดเขานะคะ เวลาเขาเล่น แล้วก็ใส่ฟีลลิ่งเข้าไปเพิ่มด้วยค่ะ อย่างเช่นว่า โอ้ พยักหน้าหรือแบบอ๋อแล้วยังไงต่อนะทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังตั้งใจฟังอยู่แต่การฟังของเราอย่าไปตัดสินเขานะคะเพราะมันจะทำให้เขาไม่มั่นใจสิ่งหนึ่งที่เราพยายามเน้นกับเขาก็คือฟังให้จนจบ ให้เขาคิดแล้วก็ลองแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองแต่เราอาจจะมีการเสนอแนะเขาได้มันเป็นการกระตุ้นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งเลยค่ะ มีบี้เชื่อว่าแต่ละบ้านเนี่ยต้องเจอปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ถูกไหมคะเวลาที่เกิดอะไรขึ้นนะคะสิ่งหนึ่งที่มีบี้อยากให้แม่ๆแล้วก็พ่อๆทุกคนพยายามอย่างยิ่งก็คือเราควบคุมอารมณ์ตัวเราเองก่อนเวลาที่ปี๊ดเนี่ยลูกๆปี๊ดนะคะถ้าเกิดเอาไม่ไหวจริงๆนะคะเดินออกเลยค่ะแล้วนับฮึบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้เรารู้สึกว่าเย็นลงพอเราเย็นลงแล้วเราค่อยเดินกลับไปที่ลูกค่ะแล้วค่อยๆคุยกันอธิบายกันแล้วก็ใช้ความเข้าใจใช้ความรักในการช่วยเหลือกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่เขาลูกๆเราจะต้องเห็นก่อนเลยก็คือการที่เราคุมอารมณ์ได้เพราะถ้าเราปี๊ดใส่ลูกเมื่อไหร่ การเลียนแบบอย่างเนี่ยค่ะลูกๆอ่ะสามารถเลียนแบบอย่างได้เร็วมากเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราคือตัวอย่างที่ดีในการคุมอารมณ์ให้ลูกแล้วเราค่อยๆทำไปค่ะลูกๆอะค่ะจะค่อยๆเก็บแล้วก็ memory ไว้แล้วก็จะทำตามเรามีบี้เชื่ออย่างนั้นเลยค่ะแต่ละบ้านก็มีการเติบโตที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการมีกติกาในบ้านแต่ละบ้านอะการมีกติกาเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงไม่สำคัญค่ะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือพ่อกับแม่ต้องมีทิศทางไปในทางเดียวกันค่ะเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนของลูกๆเพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่มีทิศทางเดียวกันแล้วอะแล้วเดินทางเดียวกันแล้วอธิบายให้ลูกเข้าใจตั้งกติกาที่ชัดเจนแล้วก็ง่ายมันทำให้ลูกเข้าใจง่ายขึ้นมากๆค่ะ เวลาที่เด็กๆโตขึ้นนะคะแม่ๆเคยสังเกตไหมว่าเด็กๆเนี่ยเริ่มอยากมีความเป็นตัวของตัวเองเริ่มอยากเลือกด้วยตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีค่ะเราอาจจะใช้หลักการง่ายๆก่อนหรือให้เขาเลือกในสิ่งที่ง่ายๆก่อนมีบี้ขอยกตัวอย่างนะอย่างเช่นเมื่อถึงเวลานอนแทนที่เราจะบังคับลูกว่าเฮ้ยต้องไปนอนแล้วนะแต่เราอาจจะให้ช้อยส์เขาว่าอ่ะลูกจะไปแปรงฟันก่อนหรือลูกอยากจะอ่านหนังสือกับมามีก่อนเนี่ยค่ะมันเป็นการเลือกง่ายๆแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นกับเขาทั้งคู่เพราะว่าการแปรงฟันก่อนนอนก็คือไม่ทำให้เป็นฟันผุแล้วการอ่านหนังสือก่อนนอนกับเด็กๆเนี่ยมันทำให้เรามีเวลาและก็ปฏิสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาเล็กๆแล้วก็พัฒนาสมองของเขาด้วยลองดูดีไหมคะเอาทริคนี้ไปใช้นะแม่ๆคนไหนมีประสบการณ์คล้ายๆกับที่บี้เล่ามาหรือว่าแชร์มาเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะแล้วมีบี้อยากให้ Baby Talk เป็นศูนย์รวมของกลุ่มแม่ๆรุ่นใหม่ที่มาแสดงความคิดเห็นกันค่ะบีรออ่านอยู่นะบ๊ายบาย